สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว แม่นไม่แม่น 3 ราศีดวงขึ้นให้รีบตัก คลิปนี้นะคะ แอดมินจะพาทุกท่านมาร่วมเปิดดวง 3 ราศีนี้ค่ะ ที่มีเกณฑ์ดวงดีดวงขึ้นแล้วนะคะ ช่วงนี้จะหยิบจะจับอะไรเป็นเงินไปหมด แถมธุรกิจที่ทำอยู่ก็สมดังที่ตั้งใจหมายเลยค่ะ จะมีราศีไหนบ้างนั้น ตามมาชมกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยนะคะ ท่านที่เกิดราศีพฤษภหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน ชาวราศีพฤษภได้ผ่านช่วงที่ดำดิ่ง ที่ต้องเจออุปสรรคมามากพอสมควร แต่ในเดือนกรกฎาคมนี้ ชีวิตจะมีความเจริญก้าวหน้า มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งไปในทางที่ดีขึ้น แต่ก็ต้องเหนื่อย เพราะงานจะหนักขึ้น คนทำธุรกิจก็จะดี เพราะจะมีงานเข้ามามากๆ ผลประกอบการสมดังที่ใจหมายเลยนะคะ เรื่องการเงินก็ยังถือว่าดีค่ะ เพราะในเมื่องานดี เงินก็ย่อมดีตามไปด้วยใช่ไหมล่ะคะ มีโอกาสได้เงินเป็นก้อน หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หากทำธุรกิจจะได้ผลกำไรดีขึ้นกว่าเก่า หากที่ผ่านมาติดขัดก็จะบรรเทาลงไปได้มากเลยล่ะค่ะ มาถึงราศีที่2นะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม ช่วงนี้ชาวราศีกรกฎจะหายใจหายคอได้สะดวกมากขึ้นนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเหมือนมีอะไรมาติดอยู่ในคอ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ทุกข์ระทมอยู่ในใจ มีปัญหาหนัก บางคนจะเป็นปัญหาเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือสุขภาพ เรียกได้ว่าทุกข์ใจอยู่ลึกๆ แต่ตอนนี้จะดีขึ้นแล้วค่ะ ปัญหาทุกอย่างเริ่มมีทางแก้ไขของมันเอง เมื่อถึงเวลาทุกอย่างจะคลี่คลายลงไปได้นะคะ การงานมีความก้าวหน้า สิ่งที่คิดว่าจะไม่ได้ มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ มีโอกาสประสบความสำเร็จอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้ใครที่ท้อแท้ใจก็ขอให้สู้กันต่อไป รักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้ให้ได้นะคะ แล้วก็มาปิดท้ายกันที่ท่านที่เกิดราศีสิงห์ค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายน ชาวราศีสิงห์ดวงดีแบบไม่มีอะไรมากั้น เป็นช่วงที่การงานเริ่มเข้าที่เข้าทาง หลังจากมีปัญหาหน่วงนัวมานานนะคะ อุปสรรคเริ่มลดลงแล้วค่ะ ความสำเร็จเกิดได้ง่ายขึ้น รวมถึงโปรเจกต์หรืองานใหม่ๆที่คุณวางแผนจะทำ จะมีคนมาช่วยให้งานสำเร็จไปได้ มาดูเรื่องการเงินนะคะ การเงินก็ดีค่ะ มีความราบรื่น มีโอกาสได้เงินเป็นก้อน หากติดขัดก็จะดีขึ้น และที่พิเศษมากสำหรับชาวราศีสิงห์ เพราะเป็นราศีที่มีคู่แล้วจะรวย คือคนรักจะช่วยทำมาหากิน ช่วยกันก่อร่างสร้างตัว ใครมีคู่มีแฟน หรือยิ่งแต่งงานแล้วจะยิ่งดีนะคะ เพราะจะช่วยกันสร้างฐานะได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง3ราศีที่ช่วงนี้ดวงขึ้นให้รีบตักนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ